เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
เมื่อวานนี้แนะนำสมาชิกสองคนแรกของอยุธยาบอยแบนด์มหาดเล็กของคุณหลวงไทยสะที่รอเปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ขอขยี้แนะนำอีกสองคนค่ะ นั่นก็คือไต้ฝุ่นกนกฉัตรและปีเตอร์แพนทัศพล แน่นอนว่ามีฉากประทับใจของพวกเขาด้วยค่ะ
ไต้ฝุ่น กนกฉัตรครับ รับบทเป็นจมื่นศรีสรรักษ์หรือว่าพ่อมิ่งครับ จะเป็นหนึ่งในแก๊งอยุธยาบอยแบนด์นะครับผมเป็นเป็นทหารมหาดเล็กนะครับผมก็ตัวของพ่อมิ่งเนี่ยจะมีความสุขุมนะครับ
มหาดเล็ก
แล้วก็จะมีความถ้าพูดถึงบู๊กับบุญเนี่ยจะมีความบุญมากกว่าเขาจะเป็นคนที่คอยคิดวางแผนเขาเก่งเรื่องรบด้วยนะครับ แต่เขาก็ยังมีความอ่อนเรื่องรักอยู่นิดนึง
ปีเตอร์แพนทัศพลวิวิธวันครับ รับบทเป็นหมื่นจันทร์ภูเบศรหรือว่าพ่ออินครับ น้องสุดในแก๊งอยุธยาบอยแบนด์นะครับผม ก็ด้วยความที่เป็นเด็กสุดก็จะมีเรียกว่าไง ความน่าแกล้ง ความสดใส ที่ประทับใจมากๆนะก็คือที่คุณหลวงเนี่ยพูดกับเราไม่ใช่แค่แบบว่าด้วยความเป็นกษัตริย์อย่างเดียว ด้วยความเป็นพี่เป็นน้อง ทุกอย่างทุกอย่างที่เขาทุกข์ที่เขาคิด
เรา
เรารู้สึกหมด
จะรับรู้ ใช่ครับ
หรือแม้กระทั่งตอนที่เขาดีใจ ตอนที่เขาเล่นตอนที่เขาตกตกปลาตะเพียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รับรู้เราก็อยู่ด้วยทั้งหมดมันทัชเข้าไปในหัวใจมากๆ
ถ้าถ้าเป็นผมนะอาจจะเป็นฉากเล็กๆนะแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัว ตัวจุดประกายต้นแรกแรกเลยก็คือเราเสียเพื่อนแล้วมัน จำยังจำความรู้สึกได้อยู่เลยครับคือเราไม่ต้องเหมือนบิ้วอารมณ์อะไรเยอะเลยอะไรเงี้ยครับมันอารมณ์มัน complex มากเลยมันเยอะมากเลยอะไรเงี้ยครับผมไม่ใช่ไม่แค่ตัวเราด้วยแต่ทุกคนที่อยู่ในนั้นนะเหมือนรู้สึกไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย
โอ้โห อยุธยาบอยแบนด์เขาแน่จริงๆ มีทั้งโป๊ปเพชรโอม ไต้ฝุ่นปีเตอร์แพน ยังไม่นับรวมขุนหลวงท้ายสระเกรทอีก รอการปรากฏตัวพร้อมกันของพวกเขาวันจันทร์นี้นะคะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง